สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนนะคะ ช่อง Single Mom My Master กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆ เจนมี 3 หลักคิดมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ กับความรักระยะทางไกล กับหนุ่มๆต่างชาติของเรานะคะ 3 หลักคิดเนี่ยนะคะเพื่อนๆ มันเป็นพลังงานที่เพื่อนๆมีอยู่ด้านในทุกคนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมี ความสามารถมีศักยภาพในการดึงออกมาใช้ได้อย่างไรนะคะ มันมีวิธีการนะคะเพื่อนๆ แล้วมันต้องทำบ่อยๆ ทำทุกวันสม่ำเสมอนะคะ สิ่งที่คุณจะได้อันดับต้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือความสุขใจ ความสุขใจ ความสบายใจที่คุณได้รับจากการที่คุณฝึกจิตทุกๆวันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะหากใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่มาฟังช่องของเจนนะคะ ช่องของเจนเป็นช่องที่ให้เนื้อหาเกี่ยวกับความรักค่ะ เน้นพลังงานด้านใน บางคนอาจจะเรียกว่ากฎแรงดึงดูด บางคนอาจจะเรียกว่าพลังงานจิต อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดมันก็คือพลังงานเดียวกันค่ะ พลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ คือพลังงานที่สำคัญที่สุดนะคะ 3 หลักคิดนะคะ วันนี้ข้อแรกเลยค่ะเพื่อนๆ คุณอยากจะมีความรักที่ใช่นะคะ อยากจะมีแฟนฝรั่ง อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ความรักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้ค่ะ คุณต้องมีความปรารถนานะคะเพื่อนๆ ความปรารถนาที่แรงกล้า ก็คือการที่คุณตั้งเป้าหมายเนี่ยแหละค่ะ ความปรารถนานะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ นอกจากความรักอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรืออาชีพก็ได้นะคะ แต่วันนี้เจนมาโฟกัสที่ความรักนะคะเพื่อนๆ หากคุณต้องการความรักครั้งใหม่ คุณต้องมีความปรารถนานะคะ และความปรารถนานี้แหละค่ะ มันจะอยู่กับคุณได้นาน คุณต้องใส่ความเชื่อค่ะเพื่อนๆ ใส่ความเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการลงไป ในสิ่งที่คุณปรารถนาลงไป เพื่อที่จะทำให้จิตมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ แล้วข้อที่2 ให้คุณใช้พลังความคิดค่ะ โดยการนึกภาพหรือจินตนาการนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อย่างยกตัวอย่างคุณอยากเจอความรักนะคะ ครั้งใหม่ที่ใช่นะคะ กับฝรั่งที่ใช่ ผู้ชายต่างชาตินะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ คุณก็ต้องคิดบ่อยๆ นึกภาพ คิดบ่อยๆ เพื่อเป็นการโปรแกรมจิตนะคะ ให้จิตรับรู้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยนะคะ คุณต้องการมันอย่างแท้จริงนะคะ โดยคีย์ของมันนะคะเพื่อนๆ ให้คุณใส่อารมณ์และความรู้สึกค่ะเพื่อนๆ ใส่อารมณ์และความรู้สึกในสิ่งที่คุณคิดลงไปนะคะ แล้วทำแบบนี้บ่อยๆ อาจจะตอนเช้าก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเริ่มวันใหม่นะคะ ตอนเช้าก็ให้คุณ คิดนะคะ นึกภาพจินตนาการ แล้วที่สำคัญ ใส่อารมณ์และความรู้สึกในสถานการณ์ที่มีความสุข พลังงานนี้จะใช้ได้ผล ก็ต้องอยู่ในโหมดที่มีความสุขค่ะเพื่อนๆนะคะ ใจที่มีความสุขพลังงานมันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน สิ่งที่มีพลังงานระดับเดียวกันเข้ามาหาคุณค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ต้องอาศัยความเชื่อแล้วนะเพื่อนๆ แล้วข้อสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ คุณต้องลงมือทำก็คือ take action การลงมือทำนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมีจริตแบบไหนนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำกันก็อาจจะเป็นการพูดกับตัวเอง หรือการอ่านก็ได้ค่ะ หรือการเขียนก็ได้ เพื่อเป็นการ ตอกย้ำความคิดอีกที การที่คุณเขียน การที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆ ทุกๆวันเนี่ยค่ะ มันคือการไปทำให้ความคิดของคุณเนี่ยนะคะ เป็นการตอกย้ำความคิดนะคะ คือมันจะสัมพันธ์กัน ความคิดและร่างกายคุณนะคะ มันจะ เชื่อมโยงกัน ตรงนี้คือสำคัญนะคะ ความฝันคุณจะไม่สามารถเป็นจริงได้เลย หากคุณไม่ลงมือทำ หากคุณแค่เพ้อฝัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น คุณต้องลงมือทำค่ะ ทีนี้ใน 3 ส่วนนะคะ เมื่อมีความปรารถนา มีความคิดเพื่อตอกย้ำและโปรแกรมจิตแล้วนะคะ คุณลงมือทำแล้ว เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆ ก็คือว่า หากคุณทำมาถึงตรงนี้แล้ว ให้คุณ balance ด้วยความปล่อยวาง ปล่อยวางในสิ่งที่คุณปรารถนา ในอารมณ์ที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆ สาเหตุที่เราต้อง balance ด้วยความปล่อยวางเป็นเพราะว่าคุณจะได้ไม่คิดมาก ไม่กังวล ไม่มีคำถามในหัวกับตัวเองว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ฉันจะเจอ นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว ฉันจะได้เจอไหม และฉันจะได้ไปต่างประเทศเมื่อไหร่ ฉันจะมีชีวิตใหม่เมื่อไหร่ คำถามพวกนี้จะไม่เกิด หากคุณ balance ด้วยความปล่อยวาง การปล่อยวางเนี้ยมันทำให้คุณมีสภาวะอารมณ์ ที่มีความสุข การที่คุณมีความสุขและคุณอยู่กับปัจจุบัน คุยกับคนของคุณปัจจุบันนี้แหละค่ะ มันก็คือจะทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ แล้วผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องไปกังวลค่ะ หากถ้าคุณทำวันนี้ที่ดีให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ทำแบบสุดแล้ว ผลลัพธ์มันก็ย่อมเกิดมาจากวันนี้ที่คุณทำนี่แหละค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ 3 ข้อคิดนะคะ ที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆกัน ลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะเพื่อนๆ การที่เราเดินทางนะคะ ในระหว่างทางแต่ละคนอาจจะเจออุปสรรค เกิดสภาวะอารมณ์ที่ท้อแท้สับสน แต่ให้คุณใช้คำถามค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเทคนิคเหมือนกัน พอมาเจออะไรที่ท้อแท้ ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ให้คุณใช้คำถามค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อทำไปแล้วนะคะ มันย่อมมี feedback กลับมา พอมี feedback กลับมานะคะเพื่อนๆ ให้คุณลองวิเคราะห์ตัวเอง วิเคราะห์สถานการณ์นะคะ แล้วหากถ้ามันไม่ใช่ และมันยังไม่โดน ก็ให้คุณเปลี่ยนวิธีการค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ คุณเปลี่ยนวิธีการได้ แต่อย่าเปลี่ยนเป้าหมายนะคะ ทำให้มันสุดนะคะ แล้ววันหนึ่งผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นมาเป็นอย่างไร เราได้ทำสุดๆแล้ว ที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าทิ้งความฝันนะคะ ทำให้มันสุดๆ แล้วความรักที่ใช่ ความรักที่คุณปรารถนา คุณก็จะได้รับมันค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เจนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความรักนะคะ แล้วก็ปีใหม่ ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็หาอะไรใหม่ๆทำดูนะคะ เพื่อเป็นการทำให้ตัวคุณมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ หากถ้าคุณมีความรู้สึกที่แฮปปี้และตัวคุณมีคุณค่า คุณก็จะอยู่กับสิ่งรอบๆตัวได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะ เจนเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ไปก่อนนะคะ พบกัน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ